แต่ก่อนนี่เป็นจั่งใดอ้าย
เหยียบบ่ออก ตื้อไปเบิด
อืดเลยว่าติ
เออ ใช้คันเร่งบ่แล้วอันหนึ่ง
ถ้ารถรุ่นเก่าเก่าก็อยากให้เพิ่มกำลังก็มีแต่ remap นี่ล่ะอ้าย
คันใดไอ้
พูดคันเจมอยู่ข้างหลัง
อืมโอ้อ่าตัวนี้ไหวตาหวานเอ้ยตาสองสันมานำกันเพราะข้างข้างหลัง
บ่
โอ้
เดี๋ยว
อืมขอขอเบิ้งกล้องนะครับ ว่ามันกล้องรู้ไหนเดี๋ยวผมเปิดเปิดให้นะครับโอ้ย
รับรถปะ
อ่าดับกันเลยครับกล้องอยู่แหลก
ดูหนึ่ง
ครับ
บี้อะไรกะยกเลิกมอเตอร์ถอดพูด
อืมกะบ่มีหยังหลายอ้ายประมาณสี่พันห้าครับสี่พันห้าหรือสี่พันนี่ล่ะแม่นแล้วก็มีน็อตท้ายล่างให้นุ่นท้ายล่าง แม่นครับ อะไรอ้าย
อุดอุดมอเตอร์นั่นแบบ เป็นน้ำมันเครื่องครับ
ต้องเปลี่ยนมายังโอ้ยครับผมตั้งได้ไหว
นี่ก็อุดมอเตอร์ อี จี อาร์ อุดถอดแล้วก็อุดเลยนะมันได้ปะ
ได้ครับ ถอดถอดมอเตอร์มันถิ่มเลนไว้
แม่นยกเลิกไปเลย
ตัวนี้ก็สืบเป็นแผ่นมัน แผ่นมันก็ประมาณพร้อมใส่กับห้าร้อย
อ่าสวัสดีครับพบกับผมนะครับช่างฝ่ายนัดอะไหล่ซิ่งมื้อนี้เชฟนะครับเป็นเชฟตาสองชั้นเชฟเก่านะครับอ่าลูกค้ามาจัด remap นะครับ remap เพิ่มกำลังแรงมาแรงบิดนะครับ remap พร้อมเฮ็ดท้ายรางนะครับอ่าคือเฮ็ดท้ายรางให้มีเพิ่มเติมนะครับ ปิดมอเตอร์ อี จี อาร์ นะครับก็คือถอดมอเตอร์ใส่แผ่นปิด คือทำการ remap ยกเลิกยกเลิกออกไปเลยนะครับอ่าก็มีเพิ่มเติมท่อแทนยางนะครับท่อแทนยางหนึ่งชุดนะครับพร้อมกรองเปลือยแบบนี้นะครับ เป็นกรองสามนิ้วแล้วก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นของเลอานะครับอ่าเลอา สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ พร้อมกรองเครื่องนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายโอเคนะครับ เดี๋ยวทำการให้
ครับผมทุกคันที่เฮาถ่ายน้ำมันเครื่องเฮาสิ mark ไว้นะครับ mark ไว้เพื่อเป็นการบ่ลืมขันนะครับ เป็นการ mark ว่าเฮาขันไปแล้วอ่ายืนยันนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีดูดน้ำมันเครื่องออกไปแล้วนะครับจะบ่ได้ถ่ายนะครับ ขออภัยหลายๆอ่าโอเคครับเอาแล้วนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนท่อแทนยางแล้วนะครับ อุดท้ายล่างอ่าแล้วก็อุดมอเตอร์ไว้นะครับก็จะใส่น้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปกรองเครื่องเราเปลี่ยนแล้วนะครับอ่าโอเคครับถึงขั้นตอนการดัดไฟนะครับรุ่นนี้จะได้ผ่ากล้องนะครับ จะเป็นยูโรหนึ่งอ่าดีแม็กเก่านะครับ หรือเชฟตาสองชั้นนะครับจะได้ผ่ากล้อง
อ่านะครับ หลังจากที่ remap ก็ออกมาลองรถกับลูกค้านะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ลูกค้าครับเบิ่งคันนี้เป็นเชฟตาสองชั้นนะครับ เป็นเครื่อง ยู หนึ่งอ่า ทำการ remap นะครับ remap เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง มักควันไว้
มักอยู่หน่อยหนึง
มีโชยๆเนาะ ลองเหยียบเบิ่งอ้าย แรงแรงร้อยแปดสิบ
ใจอยู่
อะไรวะ
ถึงใจอยู่
ต่างจากเก่าบ่
ต่างแห้งอยู่
แต่ก่อนนี่เป็นจั่งใดอ้าย
แล้วก็ เหยียบบ่ออก ตื้อไปบ่
อืดเลยว่าติ
เออใส่คันเร่งบ่ได้อันหนึ่ง
ถ้ารถรุ่นเก่าเก่าก็ อยากให้เพิ่มกำลังก็มีแต่ remap นี่ล่ะอ้าย ถ้ามันไวไปคันเร่งมันสิกระเด้าเด้ออ้าย คันเร่งไว รถลากรอบไปจั่งซี้มันสิกระเด้า ถ้าแม่นมันกระเด้าอ้ายแจ้งได้ แก้ไขให้ อืม บ่มีควันเดะ ถ้าขี่
ขี่ปกติบ่ครับ
แม่น ขี่ปกติบ่มีควัน
ไปใส่แบตทีเลยเนาะ
อ่า กลับรถอยู่ไฟแดงอ้าย ใช้งานบ่มีควันแท้แน่นอน หนึ่งเลยกรองอากาศเด้ออ้าย อย่าปล่อยให้มันตัน ถ้ากรองอากาศตันหนึ่งเลยล่ะรถสิอืดผิดปกติ
ครับ
แล้วก็สิกินน้ำมัน เหยียบบ่ค่อยออกดอก อ่า หลักหลักเช็กกรอง กรองอากาศ แล้วก็ใส่กรองโซล่าร์ มีประมาณนี้ล่ะที่เฮ็ดให้รถอืด เบื้องต้น สำหรับไฟล์ ไฟล์ remap นี่ ถ้าอ้ายเอาไปใช้งานแล้วอยากจูนแก้ อยากจูนเพิ่ม หรือว่าจูนลดลงก็สามารถเข้ามาได้ อันนี้คือ ดูแลให้ฟรีใน ในส่วนของไฟล์ remap
ครับ
ครับ คืออัปเดตไฟล์ให้ฟรีเลย เพียงแต่ว่า อาจจะโทรนัดก่อนเข้ามาจั่งซี้นะอ้าย แก้ไขให้ตลอดครับ